ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบตรงไหนพี่ตักพี่โทรมา พี่ add ไลน์มานะครับ 094-757-0556 แอดไลน์เบอร์นี้เลยครับพี่ มีช่อใหญ่ หลวงพ่อเดิมครับเพิ่งได้มาใหม่ครับพี่ช่อนี้มี19องค์ หล่อโบราณครับพี่พ่อเดิมครับพี่ ปกติขาย1,000 กว่าบาทนะช่อใหญ่ ผมเอา 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาท 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทจ้ะพี่ช่อใหญ่ๆ19องค์1,000 กว่าบาทไม่ขายและขาย1,000เพิ่งได้มาใหม่ครับ แล้วก็ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ เป็นช่อใหญ่นะมี19องค์นะ1,000 กว่าบาทไม่ขายครับพี่วันนี้ขาย1,000 1,000 บาท พี่ชอบพี่โทรพี่อะไรมาได้เลยครับ แบบนี้ขยับไฟหน่อยครับ มีหลวงพ่อกลวยพี่9 นิ้วนะ จับเงินด้ามกระดูกกามช้าง มังกร นี่ครับพี่มังกรเกี้ยว นาคเกี้ยว โคตรเก่าเลย วันนี้อยากขายเลยเอาแบบอยากขายเลยพี่เอา1,500โคตรถูกเลย 1,500จะพี่9 นิ้ววันนี้ ลดไม่ได้ครับลดให้แล้ว ต่ำกว่านี้ก็ขายไม่ได้ครับ รู้เรื่องครับพี่ ประคตคาดเอวปุสุก ประคตคาดเอวครับมีตะกรุดหนึ่งดอก มีตะกรุดหนึ่งดอกนี่ตะกรุดจันเพนพี่ ทัก เห็นไหม จระเข้ขบฟัน 4,500 บาท 4,500 บาทจ้ะพี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองครับฝากส่งประกวดได้ติดที่หนึ่งแน่ทั้งมีด ทั้ง คนคาดเอว ได้นะครับ พระชัย พระชัยสำริด พระชัย เอา600พี่มึงได้มาเมื่อวานเมื่อคืน ลงแมวตัวใหญ่มึงได้มาใหม่ ได้มา2 ตัวนะ เหมือนกันเลย แตกต่างกันนิดหน่อยเอาไปดูตัวหนึ่งก่อน ตัวใหญ่เอา700 บาทตัวที่หนึ่ง ลกแมวครับอันนี้ตัวที่สอง ดูนะใครชอบตัวไหนก็ดูเอา ตัวนี้ตัวที่สอง ลกแมวนะ ลูกกอกครับพี่ลูกกอกแมวติดหนังติดลก700 บาท700 บาทจ้า เดือยงูเหลือม เดือยงูเหลือม700 บาท เหรียญอัปปาก้า หลวงปู่ทวดทิม รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออัปปาก้าปี08โคตรสวยเลย เอา600 บาท ตะกรุดหนังเสือ หลวงปู่สุดวัดกาหลง ตะกรุดตะก้อหนังเสือปู่สุดวัดกาหลงอาจารย์ตีใหญ่700 บาท700 บาทครับพี่ ชอบพี่โทรพี่อะไรมาได้เลยจ้ะ หลวงพ่อวิเชียรโมลีครับพี่กำแพงเพชรสวยมากหล่อโบราณรุ่นแรก เอา600 600ครับพี่ พยอดธงเนื้อสำริดเงิน พยอดธงเนื้อสำริดเงิน600 บาทพี่600 บาทจ้ะ ชอบโทรชอบอะไรมานะครับพี่ กดพระเดิมครับพี่ นี่ครับพระเดิม เอา600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะ ปู่เอี่ยมพี่ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ดำๆแล้วดำๆเลยพี่ สวย เอา600 บาท ชอบโทรครับ ผมก็รอพี่อยู่นะจ๊ะ นะครับพี่ ปิดตาพ่อแก้ว เอา600 นี่ปี14พี่เนื้อนวะ เอา600ครับ ชอบโชว์ครับพี่ นี่คด นี่คดขนุน เอา700กลายเป็นหินหมดแล้วนะพี่คดขนุน700คดไข่นกกระทา กลายเป็นหินแล้วพี่ เอา700พี่ชอบพี่รีบโทรเลยนะ พี่กุมารดุลลกมีเนี่ยเลี่ยมเก่าโบราณเลยพี่เอา600 600 600ชอบโทรเลยพี่ แอดไลน์เลยนะ เจ้าละเพิ่งเงินวัดบางคลาน สวยมาก เก่า เก่ามาก งั้น1,000 บาท พี่ชอบพี่โทรพี่ได้พี่โทรมาเลยนะผมรออยู่นะพี่นะมีพระสุดพระสุด เนื้อสำริดนี่พระสุดวัดหนองหวายแป๊บนึงครับ พระสุด เอา600พี่ชอบพี่โทรมาเลยนะจ๊ะ ชินราชสังกติยาว นี่ครับโค้ดครับพี่ วัดสุทัศน์อินโดจีนพิมพ์สังกติยาวยอดนิยม เนื้อเขียวอมเหลือง เอา600ครับ โหพี่ นี่สภาพใช้พิมพ์ขี้ตาโคตรเก่าและสุกทองสุกปังเลยพี่ นี่ช่างชาวบ้าน นี่ทองสุกปังเลยพี่ สุดยอดเลยจ้ะพี่ แล้ว900พี่900ทองสุกปังเลยทองรูปบวบอ่ะพี่ทองรูปบวบโคตรสวยเลยสภาพใช้ ผ่านการเวลามาก็โอ้โหนะพี่เนาะ กว่าจะสึกแบบนี้ได้อะเอา900พี่ ทองรูปบวบสวยจริง สวยมาก พอสั่งกระจายเพราะเงินบางคารพี่ ไม่มีเอี้ยมโอ้ยสวย เอา600หล่อปั๊มหลวงพ่อกวย เอา600เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยองค์นี้สวยด้วย เอา600 600อยากขาย อยากขายมาก พี่ชอบองค์ไหนพี่โทรได้เลยนะจ๊ะ หลวงพ่อวัดปากน้ำรุ่นแรก เลี่ยมโบราณมาเลยพี่ เอา600เต่าพ่อเงิน เอา600พี่ชอบพี่โทรพี่อะไรมาได้เลย ผมรอพี่อยู่นะจ๊ะ พอไป เก่าสวย เอา600พี่ๆท่านไหนชอบพระองค์ไหนทักพี่โทรพี่อะไรมานะ ปิดตาวัดอนงเนี่ยพี่สวยครับเขียวปึ๊ดเลย ยอดนิยมเลยเขียวแบบนี้เอา600พอ600ปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ย วันนี้600พอ600โละละขาย ทุกอย่าง วัดห้วยเขนพี่มาแล้ววัดห้วยเขน สวย วัดห้วยเขนนี่บังตรงหัวเห็นไหม นี่จังสบายโอ้โหสวยมาก พอเงินออกวัดห้วยเขนวันนี้เอา900พอ รู้เรื่อง เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ พบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปจ้ะสวัสดีจ้ะ